เป็นชาวมอญใช่ไหมครับ โอเคเป็นชาวมอญ มา มาทำงานที่ไหนนะ
แพคูนี
ฮะ
แพปอพอนิมิ
โอ้แพพรนิมิตนะครับครับผมครับนี่คือชาวมอญนะครับ อ่าที่อำเภอขนอมนะครับ อ่า มาทำมาหากินกันนะครับ และวันนี้นะครับนี่ครับ นี่ในวัดนะครับ อ่าวัดในอำเภอขนอม วันนี้มาทำอะไรกัน
มาทำบุญ
ทอดกฐิน
โอ้ ทอดกฐินครับมาทำบุญเห็นไหมครับไม่ว่านะครับอ่า จะเป็นชาวมอญนะครับหรือชาวชนชาติใดไม่เกี่ยวนะครับอ่าขอให้เป็นงานบุญนะครับอ่าถ้าอ่าใช่ครับ ถ้าเป็นงานบุญงานกฐินนะครับคน นับถือพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับทำบุญกันได้ทั้งนั้นอ่าเพราะฉะนั้นศาสนาไม่มีคำว่าชนชั้นใช่ไหมครับไม่มีเชื้อชาติ มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน โอเคครับอนุโมทนาสาธุ ครับผม อ่าบ่าวเหลิมบายใจเฉิบสัมภาษณ์ชาวมอญขนอมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ